จากเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผม อี พี สองนะครับเราจะมาประกอบชุดคลัตช์กันนะครับนี่ ชุดฝั่งคลัตช์นะครับ ว่าเราจะประกอบอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับอ่ะ ประกอบตัวแรกเลยนะครับผม ก็คือนี่ครับ แกนเกียร์นะครับแกนเกียร์ชโลมน้ำมันเครื่องเข้าไปยังแกนเกียร์นะครับ ใช้มือแล้วเนี่ยลูบลูบลูบหน่อยนะครับถ้าฝั่งนั้นไม่ได้ถอดซีลนะครับค่อยๆเอาลงระวังระวังด้วยนะครับผม โยกโยกหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อ่า โอเคให้มันลงนะครับตัวนี้จะมีตัวล็อกอยู่แล้วนะครับจะมีล็อกนะครับนี่ก็คือเป็นล็อกของมันเลยนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ สลักนะครับสลักดาวเกียร์นะครับนี่เห็นไหมจะมีสลักเล็กสองสลักตัวใหญ่นะครับห้าตัว นะครับใส่สลักเล็กเข้าไปตรงกลางนะครับนี่ ใส่เข้าไปเลย สลักเล็กเข้าไปตรงกลาง สลักตัวใหญ่นะก็ใส่ข้างนอก นี่รอบๆนะครับ ห้าตัวเราก็ใส่ไปเลย ระวังนะครับระวังหลุดมือ เข้าไปในเครื่องได้ผ่าออกใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็ ใส่ตัวนี้เลยครับดาวเกียร์นะครับ ดาวเกียร์นะครับเห็นสังเกตไหมจะมีตัวเป็นท้องกระทะแล้วก็ตัวหน้าเรียบนูนๆนะครับ ให้หันตัวท้องกระทะขึ้นบนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยตัวนี้บังคับอยู่แล้วนะครับนี่ถ้าเราใส่ไม่ตรงนะครับยังไงขันน็อตไม่ได้นะครับ เราก็หมุนหาพลิกหา นี่ตรงไหมเราก็ลองสวมน็อตเข้าไปดูนะครับอ่ะ น็อตขันได้นะครับอ่ะ นี่น็อตขันได้แสดงว่าโอเคตรงนะครับตรงก็คืออยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปก็ นี่ครับใส่น้ำยากันคายนะครับ ผมจะใส่น้ำยากันคายนะครับน็อตตัวนี้ อ่าไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับ ใส่พอดีนะครับอ่า มือขันก่อนนะครับจะได้ไม่ปีนเกลียว เราใช้ตัวทีขันเลย อ่าล็อกให้แน่นนะครับ ต่อไปก็ ตัว กันกลับเกียร์หรือเปล่าเขาเรียกนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับนี่ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ใส่น้ำยาล็อกเกลียวเหมือนกันนะครับผมใส่ ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าส่วนตัวสปริงก็ให้มันคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ ขันเลย ขันลงไปนะครับ ขันลงไปจนกว่ามันจะบีบดาวเกียร์นะครับ อ่าพอบีบแล้วนะครับ เราก็ดัน ดันมันลงไปมันก็จะไปอยู่ที่ตำแหน่งของดาวเกียร์ นะครับ ทำการล็อกให้แน่น โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็นี่ครับประกอบ เฟืองตัวล็อกขาสตาร์ทนะครับ แล้วก็กิฟล็อก ขาสตาร์ทนะครับ ปล่อยลงไปเลยนะครับนี่ สังเกตไหมมันจะไม่ลงนะครับ ถ้ามันไม่ตรงร่องของมัน ดูนะครับ ถ้ามันตรงมันจะลงไหม อ่า นี่ครับ นี่คือตำแหน่งของมัน ถ้าโดนตำแหน่งมันมันจะลงนะครับ แล้วเวลาเรามือหมุน อ่า มันจะตกลงไปอัตโนมัติของมันเลยเห็นไหมนะครับ ก็คือมันตรงแล้วนะครับ ต่อไปก็ กิฟล็อกครับ กิฟล็อกใช้คีมถ่างก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้ อ่า ผมจะดันลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็โยกดูนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ บุชนะครับ นี่นะครับ จะมีบุชข้อเหวี่ยง แล้วก็บุชอ่าราวคลัตช์นะครับ นี่ บุชแขนข้อเหวี่ยงนะครับ บุชบุชแขนข้อเหวี่ยงจะเป็นบุชตัวบางนี่นะครับ ตัวหนาบางตัวใหญ่นะครับ มีความหนาที่ สี่มิลนะครับ สี่จุดศูนย์ มิล มีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก มิลนะครับ อ่า ก็ใส่ลงไป ก่อนใส่ก็ชโลมน้ำมันเครื่องไปยังแขนข้อเหวี่ยง อ่า ชโลมชโลมนะครับ ชโลมแล้วก็ปล่อยลงไป ตัวที่อยู่กับแกนคลัตช์นะครับ มีความหนาที่ ยี่สิบหกจุดแปด นะครับ อ่า มีความหนาอยู่ที่ เก้าจุดเก้า นะครับ ประมาณ สิบ มิล มีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่า ต่อไปก็เราจะมาประกอบ ชุดคลัตช์กันเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ไม่ได้แยกออกนะครับ นี่ ก็คือสำหรับจะเรียงแผ่นคลัตช์เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นอีก อี พี หนึ่งมาสอนเรียงนะครับผม ในประกอบในชุดคลัตช์เนี่ยครับ ชุดคลัตช์หลังนะครับ จะมีแหวนหนึ่งตัวนะครับ ตัวบางนะครับ หน้าเรียบก็คว่ำลงปกตินะครับ ประกอบกับชุด แผ่นคลัตช์นะครับ จะมีบุชหนึ่งตัวนะครับ เป็นบุชตัวหนา นี่ บุชตัวหนานะครับ มีความหนาที่ สิบแปดจุดสอง มิล ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด มิลครับ มันจะอยู่ในนี่ครับ จะเป็นบุช ของถ้วยคลัตช์ตัวใหญ่นะครับนี่ หรือเราจะใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ ใส่ไว้ที่แกนคลัตช์ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับตัวนี้ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับก็ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า แผ่นกรองน้ำมันเครื่องก็ใส่ลงไป อย่าลืมนะ ตัวนี้อย่าลืม น็อตล็อกน้ำมันเครื่อง หรือจะยังไม่เพิ่งใส่ก็ได้นะครับน็อตล็อกแล้วแต่สะดวกนะ ตัวนี้ เดี๋ยวลืม ประแจไม่ได้ถือมาอีก หาประแจเลื่อน มันเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับแต่ผมไม่ได้ถือมา ขี้เกียจลุกนะครับ เดี๋ยววิดีโอจะยาว อ่ะ ถ้าใส่ตัวไหนก็คือขันให้แน่นเลยนะครับขันให้แน่นเลย นะครับ เดี๋ยวลืมมันจะหลุดนะครับอ่ะต่อไปก็ปั๊มน้ำมันเครื่องครับ ล้างให้สะอาดด้วยนะครับผมอย่าให้มีเศษดินเศษฝุ่นนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ย ปะกินถ้าใช้แผ่นเดิมก็เช็คดูไม่ฉีกไม่ขาดไม่มีปัญหาก็ใส่ได้นะครับผม ก็ใส่ลงไปเลย ถ้าไม่โดนตำแหน่งของมันมันก็ไม่ลงนะครับ อ่ายังไม่ลงเห็นไหมเราก็หมุนหา หมุนหาดูตำแหน่งนะครับ อ่าถ้ามันโดนตำแหน่งมันก็จะลงนะครับน็อตจะมีน็อตตัวยาวหนึ่งตัวนะครับนี่ อ่าไม่ใช่น็อตดำนะครับน็อตใสตัวยาวหนึ่งตัวจะอยู่ตัวนี้นะครับอยู่ตำแหน่งนี้ตัวสั้นสองตัว ยาวเท่ากัน ที่เบอร์แปดขันเลย ขันให้สุดก่อนนะครับอ่าอย่าเพิ่งล็อก ขันให้สุดทั้งหมดทุกตัวก่อนนี่ โอเคล็อกได้นะครับผม โอเคนะครับ <coughs> ต่อไปก็ ทำการกดเกียร์ดูนะครับนี่ หมุน เกียร์ไปด้วยนะครับกดเกียร์ไปด้วย โอเค นะครับอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเกียร์ปกตินะครับต่อไปก็จะใส่ชุด คลัตช์เลยนะครับนี่ จะประกอบด้วยถ้วยถ้วยน้ำมันคลัตช์ เจ ดี คลัตช์นะครับเราถอดตัวคลัตช์สามก้อนออกก่อนได้นะครับนี่ ถือแต่ถ้วย เจ ดี คลัตช์ออกมานะครับนี่ แล้วก็ชุดคลัตช์ตัวใหญ่นะครับนี่ ประกบถ้วยกับ ตัวคลัตช์เข้าหากันนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหม มันจะมีเฟืองซับเสียงนะครับให้เราบิดเฟืองซับเสียงไปหนึ่งฟันนะครับไปหนึ่งฟันนี่ตำแหน่งก็จะตรงนะครับให้ตำแหน่งตรง ประกบเฟืองเข้าหากันนะครับ ใส่เข้าไปเลย ผมมองไม่เห็นนะครับผมอยู่อีกฝั่ง ขออภัยด้วย โอเคลงแล้วนะครับนี่เสร็จแล้ว ต่อไปก็ขันน็อต ถ้วยน้ำมันคลัตช์นะครับจะเป็นน็อตเบอร์สิบนะตัวนี้เป็นน็อตที่ ลูกค้าหามานะครับมันไม่มันไม่ใช่น็อตของมันนะครับ แต่ผมจำได้ว่าเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ ไม่ยาวมากนะครับตัวนี้เป็นน็อตที่ลูกค้าหามาใส่ ไม่ใช่น็อตเดิมของมันแต่มันใส่ได้นะครับลูกค้าก็บอกว่าใส่ไปเลย ทำน็อตล็อกให้แน่นนะครับผม โอเคนะครับต่อไปก็ดีครับขัดสามก้อนนะครับ ก็ชโลมน้ำมันเครื่องไปยังผ้าคลัตช์ ตัวนี้สึกแล้วนะครับแนะนำลูกค้าเปลี่ยนก็ยังไม่เปลี่ยนเลย ตัวนี้เป็นผ้าคลัตช์แต่ง ใส่ลงไปเลยนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ น็อต ล็อก คลัตช์นะครับนี่ จะมีน็อตอ่าจะมีแหวนเขี้ยวตัวหนึ่งนะครับนี่ที่เป็นแหวนเขี้ยวหนึ่งตัว ซึ่งตัวนี้มันสึกแล้วนะครับผมแนะนำลูกค้าเปลี่ยนแต่เขาไม่เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าตำแหน่งล็อกได้ไหมน่าจะล็อกได้อยู่นะครับนะ ใส่ลงไปนะครับนี่ ใส่ลงไปจะมีแหวนบางๆหนึ่งตัวนะครับที่เขียนคำว่าเอานะครับหันด้านเอาออกนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตตัวใหญ่หนึ่งตัวตัวนี้ไม่ใช่แหวนมันนะครับ อ่าซึ่งแหวนมันผมก็หาเบิกไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้ล็อกได้อยู่ก็ ไม่เป็นไรนะครับลูกค้าว่าใส่ไปเลยนะครับต้องการใช้รถด่วนผมก็หาให้ไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ต้องขออภัยนะครับ ใช้น้ำยาล็อกเกลียวนะครับอ่า กันคายนะครับ อย่าให้มันคายเด็ดขาดนะครับชิบหายเลยนะตัวนี้ อ่าใส่น้ำยากันคายใช้มือเรานี่แหละเข้าไปหมุนก่อน อ่าตัวนี้ก็ใส่น้ำยากันคายเช่นเดิมนะครับ ทุกตัวที่เป็นแรงเหวี่ยงเนี่ยผมใส่น้ำยากันคายหมดเลยนะ อ่าบล็อกเขี้ยวนะครับใช้บล็อกเขี้ยว ตัวนี้น่าจะเอาไขควงตอกมานะครับดู รอยโดนนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าทำไม่ได้จริงๆยกเครื่องมาทำแล้วเนี่ยไปให้ร้านเขายิงออกให้แป๊บเดียวดีกว่า นะครับให้เขาที่มีเครื่องมือดีกว่านะครับดีกว่าเรามาทำ เสียหายชำรุด เปลืองงบประมาณเราไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ผมใช้บล็อกลมยิงนะ ผมไม่มีเครื่องมือจับนะครับใช้ได้เหมือนกัน พอ มีแค่นี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ หาตัวที่มันตรงนะครับนี่ ตัวที่มันตรงเพื่อล็อกตำแหน่งหนึ่งตัวนะครับ มันจะไม่มีตัวไหนตรงเลย ตัวตรงก็หักไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพยายามงัดใส่ก่อน อืม นะครับ โอเค อ่าล็อกได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ ลูกปืนนะครับ สโลมน้ำมันนะครับใส่เข้าไป ตัวนี้ต้องได้ต่อเข้าแน่เลย โอเคนะครับ ต่อไปครับผมนี่ครับ ฝาปิดคลัตช์สามก้อนนะครับ สโลมน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับ น็อตจะเป็นน็อต ตัวเล็กครับ นี่เบอร์แปด ก็สอดไว้สักสองตัวก็ได้นะครับมันจะได้ใส่ง่าย ตอนนี้ลูกค้าขันหัวหวานมาหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับตัวทีผมดีขันได้ ขันให้สุดทั้งหมดก่อนนะครับค่อยขันล็อก ตามเดิมนะครับ ต่อไปก็นี่ครับไขควงใช้ไขควงนี่แหละล็อกขัน อืมล็อกให้แน่นนะครับ อืมล็อกให้แน่น อืมล็อกให้แน่นนะครับ อ่าเช็คดูนะครับเช็คดูว่าเหลืออะไรอีกไหมนะครับอ่าถ้าไม่เหลือแล้วก็ ต่อไปก็มาเริ่มประกบคลัตช์ได้เลยนะครับ ใส่ ตัว mark แกนเกียร์นะครับให้ตรงนะครับตัวนี้จะมี mark นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตำแหน่งปกติเลยนะครับนี่ อ่า นะครับเมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับผมเรามาใส่แกนเกียร์อีกฝั่งดูนะครับนี่ นะผมใส่เกียร์แล้วนะ แล้วมาโยกเกียร์ดูนะครับ เข้าเกียร์ได้ไหมนะครับอ่าตัวนี้ต้องเป็น อิสระนะครับนี่ต้องโยกได้อย่างนี้นะครับอ่าถอนเกียร์ลง ต้องโยกได้นะครับ ต้องโยกได้อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่ mark ไม่ตรงล่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ เวลาถอนเกียร์ไปอ่ะเห็นไหมมันดึงไปเลยนะครับมันดึงไป มันดึงไปแต่เวลามาทางนี้คืออิสระนะมันต้องอิสระได้ทั้งสองข้างนะครับ อ่ นะครับถ้ากรณีที่ไม่มี mark นะครับ mark มันหายนะครับเราไม่รู้อ่ะนี่อิสระ อิสระนะครับโอเคนะครับนั่นคือเทคนิคของผมนะครับนะเป็นความรู้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะอ่าเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะประกบฝาคลัตช์นะครับนี่ ฝาคลัตช์ของเรานะครับพร้อมประเก็นนะครับ จะลงน้ำมันเครื่องเข้าไปเลย นะครับตามรูอะไรต่างๆจะลงให้ทั่วเลยนะครับนี่ ตามแกนดำอะไรต่างๆนะครับนี่ ลงเข้าไปนะประกบเลยนะครับ อย่าลืมบูทนะครับมีบูทสองตัวลืมบอกนะครับนี่บูท โยกขาหน่อยเห็นไหมลงแล้วแค่นี้ ง่ายไหมนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะ อ่า อ่ะน็อตชุดคลัตช์นะครับกับน็อตชุดอ่า จานไฟนะครับจะความยาวไม่เท่ากันนะครับ อ่าสังเกตไหมนะครับนี่เห็นไหมความยาวจะไม่เท่ากันเลยนะครับน็อต อ่าฝาคลัตช์จะยาวกว่านะครับตัวที่มีตัวล็อกสายไฟนะครับนี่เห็นไหม จะอยู่ฝั่งนี้สองตัวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลย ขันให้สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งคลัตช์จะไปตั้งอยู่รถอีกทีนะครับ ยกเครื่องขึ้นด้วยกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น อี พี สาม ผมจะทำชุดหัวนะครับไปประกอบชุดบนนะครับ ว่ามันต้องดู mark ตรงไหนนะครับในการประกอบชุดบนนะครับ ขันสุดมือตึงมือก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ขาสตาร์ทนะครับ โยกดู อ่าไม่ติดอะไรนะครับถือว่าผ่าน ขันน็อตล็อกให้แน่นเลยครับ ล็อกน็อตได้เลยนะครับผมให้แน่นทุกตัวเลยนะครับ ทวนดู ทวนดูเพื่อความมั่นใจนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือประกอบ ชุดคลัตช์ของเรานะครับเสร็จที่เรียบร้อยเลยครับอ่า เรียบร้อยนะครับต่อไปเดี๋ยว ใส่ซิล ขาสตาร์ทก่อน นี่นะครับ ทำให้ลูกค้าเนี่ยพยายามปอกถุงเนี่ยแกะถุงเนี่ย ให้ดูสะอาดนะครับให้ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ถ้าเราแกะอย่างนี้นะครับเวลาใส่ของใหม่ใส่ของเก่าเข้าไป ให้ลูกค้าดูก็จะ ดูเป็นระเบียบนะครับ ชโลมน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมนะครับในซีล ค่อยๆเอาลงนะครับ โยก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 หา อย่าทำแรงนะครับเดี๋ยวซีลเป็นรอย อ่าใช้มือเรานี่แหละกดลงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่แข็งนะครับเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับประกอบชุดคลัตช์นะครับ ใกล้ได้ติดเครื่องแล้วนะครับผมต่อไปเราไปประกอบชุดบนกันเลยนะครับก็สำหรับการประกอบชุดคลัตช์หากเป็นความรู้ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดนะครับที่กำลังหัดทำรถอยู่นะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อี พี ต่อไปเราจะไปประกอบท่อนหัวชุดบนกันนะครับชุดเสื้อลูก แหวนสลักกิ๊บล็อกฝาเบานะครับว่าต้องดู mark ยังไงแล้วต้องระวังจุดไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับนะครับ